بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมตตาพวกเรานะครับ ให้พวกเรานั้นมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับวันนี้เรากำลังเข้าสู่ ครึ่ง ของเดือนรอมฎอนที่เหลือแปลว่าเราผ่านมาแล้วเนี่ยคืนนี้คืนที่สิบห้าใช่ไหมครับเรากำลังจะเข้าสู่ครึ่งที่สองของเดือนรอมฎอนนะครับฉะนั้นเรายังคงเหลือเวลาในการตักตวงในการทำความดีนะครับอีกครึ่งเดือนนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับคราวนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรายังมีเรื่องที่ จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกคราวนี้หากว่าเราพิจารณาถึงสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาเนี่ย ในจักรวาลนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องในจักรวาลนี้แปลว่าทั้งอยู่ ในโลกนี้เนี่ย ใช่ไหมและอยู่บนชั้นฟ้าและอยู่ระหว่างชั้นฟ้าและผืนแผ่นดินเนี่ยทั้งหมดอัลลอฮฺตะอาลาสร้างขึ้นมา มีทั้งสิ่งที่ มีชีวิต ใช่ไหมครับซึ่งในสิ่งที่มีชีวิตนั้นมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตที่มีวิญญาณ เช่นใครพี่น้องมีวิญญาณมนุษย์ ยิน สัตว์ใช่ไหมครับและสิ่งที่มีชีวิตที่ไม่มีวิญญาณ คืออะไรครับ ต้นไม้ ใช่ไหมครับและสิ่งที่ไม่มีชีวิตเช่นอะไรพี่น้อง ก้อนหิน ใช่ไหมครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างขึ้นมาทั้งหมดแต่ยังมีมัคลูกอีกชนิดหนึ่งเป็นสิ่งที่มีชีวิตและก็มีวิญญาณ แต่เป็นมัคลูกอีกชนิดหนึ่งที่แตกต่างจากเรานั่นคือ บรรดามาลาอิกะห์ใช่ไหมครับบรรดามาลาอิกะห์เป็นสิ่งถูกสร้างที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างขึ้นมาจาก รัศมีแสงสว่าง บรรดามาลาอิกะห์มีปีก บรรดามาลาอิกะห์มีร่างกายที่ใหญ่โตมีกำลัง มีความสามารถในการที่จะจำแลงกายได้และสามารถที่จะเคลื่อนย้ายด้วยความรวดเร็ว มีมือ มีตาสองดวง ไม่มีเพศ ไม่ต้องกินไม่ต้องดื่ม ไม่สมสู่ไม่สืบพันธุ์ใช่ไหมครับแล้วก็พูดได้ ได้ยินแล้วก็มองเห็น และบรรดามาลาอิกะห์มีจำนวนมาก มาก มากขนาดไหนพี่น้องมนุษย์หนึ่งคนน่ะมาลาอิกะห์เนี่ยประจำอยู่ขวาซ้าย ขวาท่านหนึ่งซ้ายท่านหนึ่งข้างหน้าข้างหลัง ใช่ไหมนี่มนุษย์คนเดียวแล้วมนุษย์เท่าไหร่ และมาลาอิกะห์แต่ละท่านจะมีหน้าที่รับผิดชอบทั้งหมด ใช่ไหมครับดังนั้นบรรดามาลาอิกะห์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ปฏิบัติอิบาดะห์โดยไม่หยุดไม่หย่อนไม่เบื่อหน่าย ใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือลักษณะของบรรดามาลาอิกะห์บรรดามาลาอิกะห์มีหน้าที่มีการงานทุกท่าน มีอิบาดะห์หลายชนิดที่ต้องปฏิบัติและหนึ่งในอิบาดะห์ที่บรรดามาลาอิกะห์จะต้องปฏิบัตินั่นก็คือ การขอดุอา ซึ่งมีตัวบทพี่น้องมีหลักฐานมีหะดีษหลายต่อหลายหะดีษเดียวกันที่ท่านรอซูลบอกให้พวกเรารู้ว่าบรรดามาลาอิกะห์จะขอดุอาให้กับ คนที่ปฏิบัติการงานหนึ่งการงานใด นั่นหมายความว่าหากว่าใครที่รักษาการงานเหล่านั้นได้เขาจะได้รับดุอาของบรรดามาลาอิกะห์และดุอาของบรรดามาลาอิกะห์เป็นดุอา มุสตะญาบแปลว่าดุอานั้นจะถูกตอบรับ และหนึ่งในการงานที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้บรรดามาลาอิกะห์ขอดุอาให้แก่บรรดาคนนั้นคืออะไรพี่น้องอัลเลาะห์กล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าอัลลซีนะยะฮมิลูนัลอารชะวะมันฮาวละ อัลเลาะห์บอกบรรดาผู้ที่แบกบัลลังก์ของพระองค์และบรรดาผู้ที่โยกรอบๆบัลลังก์เนี่ยหมายถึงใคร บรรดามาลาอิกะห์ยุซับบิฮูนะบิฮัมดิร็อบบิฮิมบรรดามาลาอิกะห์จะต่างสดุดีแซ่ซ้อง ให้แก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้เป็นพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาวะยุมินูนบิฮิและบรรดามาลาอิกะห์เหล่านั้นก็จะศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามวะยัสตัฆฟิรูนลิลลซีนะอามานูและบรรดามาลาอิกะห์ที่แบกบัลลังก์และอยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะขออภัยโทษ จะขออภัยโทษให้แก่ใครพี่น้องหนึ่งให้แก่บรรดาผู้ศรัทธา ฉะนั้นการงานแรกที่จะทำให้บรรดามาลาอิกะห์ขอดุอาให้คือคนที่มี อีมาน อีมานแบบไหนอีมานที่ถูกต้องนะ ไม่ใช่อีมานที่ผิด อีมานที่ถูกต้องมีหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องถึงจะได้รับดุอาจากบรรดามาลาอิกะห์มาลาอิกะห์ขอดุอาว่าร็อบบะนาวะซิอะตะกุลลชัยอินเราะห์มะตันวะอิลมาโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงความ โปรดปรานความเมตตาของพระองค์ความรู้ของพระองค์นั้นแผ่ไพศาลไปทั่วทุกๆสรรพสิ่งฟักฟิรลิลลซีนะตาบูขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้แก่บรรดาผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวเมื่อกี้ใครคนแรกบรรดาผู้ศรัทธาสองบรรดาผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวสามวัตตบอูซะบีละกะและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของพระองค์หมายความว่าปฏิบัติตามอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะทั้งอัลกุรอานและสุนนะห์เป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮ์วะกิฮิมอะซาบัลญะฮีมและขออัลลอฮ์ได้โปรดให้พวกเขารอดพ้นจากการถูกลงโทษในไฟนรกโดยเถิดใครพี่น้องคนที่มีอีมานสองคนที่กลับเนื้อกลับตัวสามคนที่ปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ใช่ไหมครับคนต่อมาคือใครพี่น้องคนที่มีความรู้ และสอนให้คนมีความรู้อยากได้ไหมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนบอกว่าแท้ที่จริงคนที่มีความรู้นั้นบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนชั้นฟ้าและอยู่บนหน้าแผ่นดินและผู้คนที่อยู่บนหน้าแผ่นดินจะขออภัยโทษให้แก่คนที่มีความรู้ฮัตตาแม้กระทั่งปลาที่อยู่ในน้ำขอให้ใครพี่น้อง ขอให้คนที่มีความรู้หะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลบอกอัลลอฮฺตะอาลาและบรรดามาลาอิกะฮ์และชาวชั้นฟ้าและชาวผืนดินชาวแผ่นดินเนี่ยหมายถึงบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนชั้นฟ้าและอยู่บนหน้าแผ่นดินและผู้ศรัทธานั้นจะขอฮัจจันนัมละตะฟีจุฮริฮาอาวฮัจจันฮูตแม้กระทั่งว่ามดที่อยู่ในรูปลาที่อยู่ในน้ำละยุศ็อลลูนะอะลามุอัลลิมินนาซิลค็อยรต่างจะสดุดีแปลว่าจะแซ่ซ้องจะชื่นชม บรรดามาลาอิกะฮ์จะขอดุอาขออภัยโทษขอให้อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาใครพี่น้องคนที่สอนให้คนอื่นมีความรู้สอนในสิ่งที่ดีให้แก่ผู้คนประการถัดมาคนที่นั่งรอละหมาดหลังจากที่ละหมาดเสร็จไปแล้วเวลาหนึ่งเช่นเราละหมาดมักริบแล้ว ใช่ไหมครับเราไม่กลับไปไหนอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์นั่งอยู่ในมัสยิดเพื่อรอละหมาดอิชาช่วงเวลานั้นแหละท่านรอซูลบอกบรรดามาลาอิกะฮ์จะสรรเสริญแปลว่าจะขอดุอาให้อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาขอให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้แก่คนคนหนึ่งในหมู่พวกท่านตราบใดที่เขายังนั่งอยู่ในที่ที่เขาละหมาดคืออยู่ในมัสยิดใช่ไหมครับอยู่ในมุศ็อลลาตราบใดที่เขายังไม่เสียน้ำละหมาดแปลว่าถ้าหากว่าเสียน้ำละหมาดแล้วเป็นยังไงพี่น้องเราจะไม่ได้รับดุอาของมาลาอิกะฮ์แล้วนะเราจะต้องรักษาน้ำละหมาดใช่ไหมครับมาลาอิกะฮ์จะขอบอกว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรละอัลลอฮุมมัรฮัมโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้แก่คนคนนี้ด้วยเถิดโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาบ่าวคนนี้ด้วยเถิด คนต่อมาคือคนที่ละหมาดแถว แถวแรกแต่รอซูลบอกว่าบรรดาอัลลอฮ์แท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดามาลาอิกะฮ์จะสรรเสริญ จะสดุดีอัลลอฮ์ตะอาลาสรรเสริญแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะชื่นชมบรรดาคนเหล่านั้นกับบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์บรรดามาลาอิกะฮ์สรรเสริญแปลว่ามาลาอิกะฮ์จะขอดุอาให้แก่บรรดาคนเหล่านั้นคือใครพี่น้อง อะลัสซูฟูฟิลอวนคนที่ยืนละหมาดแถวแรกๆใช่ไหมครับคนต่อมาคือใครคนที่เมื่อแถวละหมาดเนี่ยมีช่องว่าง ใช่ไหมพอมีช่องว่างเราเห็นช่องว่างปุ๊บเราขึ้นไปยืนเลยขยับขึ้นไปเพื่อที่จะให้ไม่ไม่ให้มีช่องว่างให้แถวเต็มจะอยู่ตรงกลางจะอยู่ด้านข้าง ขวาซ้าย นะครับพระท่านรอซูลบอกแท้ที่จริงอัลลอฮ์ และบรรดามาลาอิกะฮ์จะสดุดีจะสรรเสริญให้แก่บรรดาผู้ที่ต่อให้แถวเต็ม อัลลอฮฺตะอาลาสรรเสริญแปลว่าจะชื่นชมจะอภัยโทษจะเมตตามาลาอิกะฮ์ศอลาวาตแปลว่ามาลาอิกะฮ์ขอดุอาให้อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาขอให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้แก่คนที่เดินขึ้นไปแถวเดินขึ้นไปยืนให้แถวน่ะให้เต็มใช่ไหมครับวะมันซัดดะฟุรญะตันรอฟะอะฮุลลอฮุบิฮาดะรอญะท่านรอซูลบอกใครก็ตามที่ขึ้นไปอุด รอยรั่วเนี่ยรอยช่องว่างในแถวละหมาดใครที่ขึ้นไปยืนปิดช่องว่างนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะยกเกียรติให้แก่เขาหนึ่งขั้น เมื่อไร ในวันกิยามะห์เพียงแค่ยืนขึ้นไปยืนให้ปิดช่องว่าง ใครต่อพี่น้องคนที่สรรเสริญให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแปลว่าใครก็ตามที่นั่งศอลาวาตอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมใช่ไหมครับใครที่อ่านชื่อนี้อ่านคนเดียวนะไม่ใช่ได้อ่านเป็นญะมาอะห์เพราะการอ่านเป็นญะมาอะห์พร้อมๆกันเป็นเสียงเดียวกันไม่ได้มีรูปแบบให้กล่าวเช่นนั้นท่านรอซูลบอกว่าไม่มีมุสลิมคนใดที่ให้ศอลาวาตแก่ฉันเว้นเสียแต่ว่าบรรดามาลาอิกะฮ์จะให้ศอลาวาตแก่เขาแปลว่าจะขอดุอาให้อัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาให้อัลเลาะห์ตะอาลาอภัยโทษให้แก่บ่าวคนนั้นใครอีกพี่น้องคนที่บริจาค คนที่บริจาคทรัพย์สินของเขาท่านรอซูลบอกว่าในทุกๆเช้าเนี่ยที่มนุษย์ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ยจะมีมาลาอิกะฮ์ที่ลงมาจากฟากฟ้าสองท่านแปลว่ามาลาอิกะฮ์สองท่านนี้มีหน้าที่ทำเช่นนี้ทุกๆวันตอนเช้าสองท่านจะลงมายังพื้นดิน หนึ่งในสองท่านจะพูดว่าอัลลอฮุมะอาติมุฟิกอลคอลาฟาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดประทานให้คนที่เขาบริจาคได้มีเพิ่มเติมด้วยเถิดขอพระตาและได้โปรดเพิ่มพูนทรัพย์สินเพิ่มพูนบารอกะฮ์ให้แก่คนที่เขาบริจาคใครพี่น้องคนบริจาคอีกท่านจะขอบอกอัลลอฮุมมะอาติมุมซิกันตะลาฟาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดทำให้คนที่ตระหนี่เนี่ยได้รับกับความพินาศด้วยเถิดนะครับคนที่เจ็ดช่วงนี้เราได้คนที่ตื่นขึ้นมากินอาหารซะฮูรท่านรอซูลมาอินนัลลอฮะอัซซะวะญัลละวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลัลมุตะซะฮิรีนอัลลอฮ์จะชื่นชมใช่ไหมอัลลอฮ์ตะอาลาจะอภัยอัลลอฮ์ตะอาลาจะเมตตาอัลลอฮ์ตะอาลาจะโปรดปรานบรรดามาลาอิกะฮ์จะขอดุอาให้แก่ใครคนที่ลุกขึ้นมากินอาหารซะฮูร ใช่ไหมนี่เรื่องใหญ่ไหมเนี่ยเรื่องใหญ่นะไม่ใช่บอกว่าซุนนะซุนนะซุนนะไม่ต้องกินก็ได้กินกาแฟแก้วหนึ่งก่อนนอนเที่ยงคืนแล้วก็ตื่นซุบฮ์นอนเลยไม่ได้พี่น้องลุกขึ้นมา กินน้ำสักแก้วหนึ่งก็ยังดีในช่วงเวลาก่อนรุ่งสางฉะนั้นเพื่ออะไรได้รับดุอาของบรรดามาลาอิกะฮ์ คนถามมาคนที่ไปเยี่ยมคนป่วยใช่ไหมมีพี่น้องเราไม่สบายเนี่ยเราไปเยี่ยมท่านรอซูลบอกไม่มีมุสลิมคนใดที่เขาไปเยี่ยมคนป่วยนะครับไปเยี่ยมคนป่วยหรือไปเยี่ยมพี่น้อง เยี่ยมไหนเยี่ยมพี่น้องเพื่ออัลลอฮ์เยี่ยมคนป่วยใช่ไหมครับสองอย่างเลยท่านรอซูลบอกมาชาฟีคอราฟะตินญันนะฮัตตาญัจลิสระหว่างทางที่เดินไปนะประหนึ่งเหมือนกับเขาเดินในสวนสวรรค์ ใช่ไหมแปลว่าเดินไปสู่ความดีงามเมื่อเขานั่งลงที่ที่เขาไปเยี่ยมพี่น้องของเขาเนี่ยความเมตตาจะปกคลุมเขาและเมื่อเขาไปในตอนเช้าจะมีมาลาอิกะฮ์เจ็ดหมื่นท่านขอดุอาให้แก่เขาจนกระทั่งถึงตอนเย็นหากว่าไปเยี่ยมพี่น้องในตอนเย็นจะมีมาลาอิกะฮ์เจ็ดหมื่นท่านขอดุอาให้แก่คนคนนั้นถึงเวลาเช้า ยาอัลลอฮ์ นี่การงานง่ายๆนะแต่ผลบุญมหาศาลคนถัดมา มาลาอิกะฮ์จะขอดุอาแปลว่ากล่าวอามีนเวลาที่เราไปเยี่ยมคนป่วยหรือเรากำลังขอดุอาให้แก่พี่น้องที่ตาย ท่านรอซูลบอกว่าเวลาที่พวกท่านไปเยี่ยมคนป่วยหรือคนตายพวกท่านจงพูดแต่สิ่งที่ที่ดีเพราะบรรดามาลาอิกะฮ์จะกล่าวอามีนในสิ่งที่พวกท่านกล่าวใช่ไหมเราไปเยี่ยมคนป่วยมาชาอัลลอฮ์ดีแล้วเนี่ยโอจะหายแล้วเนี่ยมาชาอัลลอฮ์หน้าตายิ้มแย้มมาลาอิกะฮ์ก็กล่าวอามีนนะไม่ใช่ไปโอ้ หน้าบางซีดแบบนี้กลัวไม่เกินสองวันอ่า ใช่ไหมฉะนั้นเวลาไปทำอะไรพี่น้องพูดในสิ่งที่ดีมาลาอิกะฮ์จะกล่าวอามีนเวลาที่อิหม่ามกล่าวว่ากอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีนใช่ไหมมาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในมัสยิดเนี่ยที่มาเป็นพยานที่ร่วมด้วยเนี่ยก็จะกล่าวอามีนใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อใครที่กล่าวอามีนพร้อมกับบรรดามาลาอิกะฮ์ รอซูลบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะลบล้างความผิดของเขาคนถัดมาคือเวลาที่เราขอดุอาให้แก่พี่น้องของเราลับหลังใช่ไหม ชาวซะลัฟเนี่ยผมเคยสอนพี่น้องบอกว่าหากว่าเราอยากได้อะไรนะเราอยากได้อะไรนะขอดุอาให้แก่พี่น้องของเราเลยพี่น้องขอแบบไหนขออยากให้เขารู้ ขอลับหลังเพราะท่านรอซูลบอกไม่มีมุสลิมคนหนึ่งคนใดที่เขายกมือขอดุอาให้แก่พี่น้องของเขาลับหลังเว้นเสียแต่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้มีมาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งคอยกล่าวอามีนและก็กล่าวบอกว่าวะลากะมิต วะลากะบิมิตขอและอามีนขออัลเลาะห์ตะอาลาตอบรับดุอาของคนคนนี้และขออัลเลาะห์ให้เขาได้รับเหมือนกับสิ่งที่เขาขอให้แก่พี่น้องของเขา ง่ายไหม ง่ายๆประการถัดมามาลาอิกะฮ์จะขอดุอาให้แก่บรรดาวิญญาณของคนที่มีอีมานและประการสุดท้ายมาลาอิกะฮ์จะขอดุอาให้แก่บรรดาผู้ศรัทธาที่กำลังจะข้ามผ่านสะพานซิรอตโดยที่มาลาอิกะฮ์จะยืนอยู่สองฟาก ของสะพานซิรอตบรรดานบีจะยืนอยู่สองฟากสะพานซิรอตและจะกล่าวบอกว่าอัลลอฮุมมะซัลลิมซัลลิมโอ้อัลลอฮ์ขอให้พวกเขาได้รับกับความปลอดภัยให้พวกเขาได้รับกับความปลอดภัยด้วยเถิดฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับนี่คือการงานที่ดีที่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวและตักตวงได้ในเดือนรอมฎอนและนี่คือการงานที่จะทำให้บรรดามาลาอิกะฮ์ขอดุอาให้แก่พวกเราฉะนั้นเราจงขวนขวายและจงรักษาการงานเหล่านี้เถิดเพื่อที่เราจะได้รับกับความอินดูเมตตาและการตอบแทนและการตอบรับดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม